สัจจะ4มีการแทงตลอดด้วยญาณเดียว ด้วยความเป็นของแท้ ด้วยอาการ16คือ สภาพแห่งทุกข์เป็นสภาพบีบคั้นหนึ่ง เป็นสภาพที่ปัจจัยปรุงแต่งหนึ่ง เป็นสภาพให้เดือดร้อนหนึ่ง เป็นสภาพแปรปรวนหนึ่ง เป็นสภาพแท้ สภาพแห่งสมุทัยเป็นสภาพประมวลมาหนึ่ง เป็นเหตุหนึ่ง เป็นเครื่องประกอบไว้หนึ่ง เป็นสภาพกังวลหนึ่ง เป็นสภาพแท้ สภาพแห่งนิโรธเป็นที่สลัดออกหนึ่ง เป็นสภาพสงัดหนึ่ง เป็นสภาพที่ปัจจัยไม่ปรุงแต่งหนึ่ง เป็นอมตะหนึ่ง เป็นสภาพแท้ สภาพแห่งมรรคเป็นเครื่องนำออกหนึ่ง เป็นเหตุหนึ่ง เป็นทัศนะหนึ่ง เป็นใหญ่หนึ่ง เป็นสภาพแท้ สัจจะ4ท่านสงเคราะห์ด้วยญาณเดียวด้วยความเป็นของแท้ ด้วยอาการ16นี้